It's my life, it's now or never.
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยนะเจนนะกับช่อง01สล็อตภาค2นะฮะสำหรับรอบนี้เราก็มาจัดกันในเกม Mahjong Ways2 อีกแล้ว <laughs> ไม่รู้นะว่าช่วงนี้มาจองมาดีหรือเปล่านะโหแต่การเปิดของผมตั้งแต่ที่เล่นมานะตั้งแต่เริ่มเดือนใหม่มานี่คือดีนะถือว่าดีในระดับที่ว่าดีเลยก็ว่าได้นะผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะแหกเมื่อไหร่อย่างไรก็ว่ากันอีกทีนะผู้ชมโอเคสำหรับการเปิดเกมนะฮะช่วงนี้ผมจะเล่นทุนประมาณสัก20,000นะฮะกำลังดีถือว่าเป็นทุนที่แบบว่าผมพอที่จะเล่นได้นะสำหรับช่วงต้นเดือนนะผู้ชม เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากำไรดีๆมาเมื่อไหร่นะฮะค่อยไปจังหนับเอาช่วงประมาณสักกลางเดือนหรือไม่ก็ช่วงปลายเดือนก็เป็นได้นะผู้ชม น่าจะเจ๋งแจ๋วซะมากกว่าโอ้โหถือว่าเปิดได้สวยนะสำหรับการเปิดในครั้งแรกอาจจะไม่ได้เป็นก้อนโตแต่ก็แตกได้ดีงามมากเลย นะช่วงต้นเกมนะฮะผมเดินเป็น auto 10ไปก่อนนะ แต่จะว่าไปนะฮะ auto พันอะไรของเรานี่ก็ยังไม่ได้ใช้การใช้งานอะไรเลยนะ สายไล่หรือเปล่า สายไล่หรือเปล่า มา ต่อไปเลยละกัน auto 10 10กันไปเลยไป เลยไปเลยเลยไปเลย โบบะบึมบัมโบบะบึมบัม โบบะบึมบัมซัมบงซัมเบ้ มาลงมาเลยมาลงมาลึงมาลัก มับ จุ๋ย คอมโบดีฮะมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายไก่กอง อีกทีลูกพี่ ผมวิ่งต่อเลยแล้วกันนะฮะสำหรับออโต้10ไป โบ๊ะบะ อีกดอก สี่จ้า ลูกจ๋างงยุง เฮ้ย มาได้ มาได้ มาเลย ส่งช่วงต้นเกมนะฮะ อาจจะต้องให้เวลาเราแบบยาวๆนะ ผมก็ขอซัด auto 10กันแบบยาวๆเลยแล้วกัน นะ อีกที อ่าฮะโบ๊ะบะ โบ๊ะบะบึมบัม จานไปฉายไร มีอีกหรือเปล่า ได้เวลาแล้วฮะหลังจากนี้นะ auto 10ของเราจะหยุดที่ตรงนี้ และแล้ว bet ร้อยของเราได้ดำเนินการมาถึงนะ auto 50ดำเนินการดำเนินเกมต่อไปเลยลูกพี่ <laughs> ก็ว่ากันไปนะจังหวะนี้ ไป มาได้ ไม่รู้ว่าผมไม่รู้จังหวะ bet ร้อยจะขึ้นหรือเปล่านะฮะท่านผู้ชม ต้องดูระยะเวลากันอีกสักยาวๆหนึ่ง จัดกันไปจัดกันไปแจ่มๆกันไป เจียมเจียมกันไปเลยจ้าจุ๊บจุ๊บ นิ่งจัด นิ่งจัด นิ่งจัดฮะ <laughs> ตอนนี้เหลือ23หมุนนะฮะ จังหวะไหน23หมุนเอาอยู่หรือเปล่า เอาอยู่หรือไม่อย่างไร เอาอยู่มือไล่ ขอโบบะหน่อยครับลูกพี่ครับ50 auto 50กูไม่วิ่งเลยหมาย โอ้โห อยู่กันยาวๆนี่แล้วพี่ไม่คิดจะแตกอะไรให้ผมหน่อยเหรอครับลูกพี่ครับ เอ้ยรู้สึกเจ็บปวดหัวใจ เฮ้ย auto 50ไม่วิ่งแบบนี้นี่ผมขึ้นเป็น bet 200เลยนะผู้ชม bet 200นี่ต้องเข้าแล้วฮะจังหวะนี้ bet 200เข้าแล้วก็ auto 30ไปสงสัย step auto 50จะไม่วิ่งเว้ย step เปลี่ยนไปใช้เป็น step auto 80แล้วกัน เปลี่ยนไปใช้เป็น30 80นะฮะ น่าจะเฟี้ยวพอตัว น่าจะเฟี้ยวพอตัว combo โบบาบึมบัม combo โบบาบึมบัม มาได้ลูกพี่เอ่ย มาได้ลูกพี่จ้า มาเลยเด้ โอ้โห bet 200ก็เอาไม่อยู่เว้ย ส่งเกมรอบนี้ ผมว่าไม่น่ารอดฮะ ขอแจ่มๆกว่านี้หน่อยน้อง ขอแจ่มๆกว่านี้หน่อยน้อง ลูกพี่ไม่ค่อยเฟี้ยวเลยนะลูกพี่ทำผมไม่เฟี้ยวเลยนะ แม่ ผมอาจจะได้ทำคุณเลี้ยวนะฮะจังหวะนี้ เฟี้ยวไม่เฟี้ยวผมอาจจะได้ทำคุณเลี้ยว ส่งเกมอย่างนี้ฮะอย่างนี้อย่างนี้ ส่งเกมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นอย่างไหน ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่หน่อยหนึ่ง ได้อยู่นิดหนึ่ง ให้ฉันนิดหนึ่งให้กันนิดหนึ่งโอ้โห ไม่มาเลยเว้ยโอเค bet 400 auto 80นะจังหวะนี้เดินเกมเดินกันท่านหน่อย ไม่มาให้มันรู้ไปคือถ้า free game รอบ free game สักรอบหนึ่งนะน่าจะดีนะคิดว่านะ แต่มันดันไม่มาให้เราไง มันยังไม่มาให้เราไงจังหวะนี้ไง จัดให้ผมหน่อยลูกพี่แจ่มๆมา เจียมเจียมให้ผมหน่อยมา เจียมเจียมให้ผมหน่อยมาเจียมเจียมมา มาไหนมาไหน มาไหนมาไหน อย่านิ่งแบบนี้อ้วใจคอไม่รีเลย <laughs> หรืออย่านิ่งแบบนี้อ้วใจคอไม่รีเลย อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ย โอ้โหเบ็ด400นี่ผมซัดยาวแล้วนะคุณผู้ชมฮะ รอบนี้ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ค่อยจ่ายผมว่าน่าจะไม่ค่อยอยากจะจ่ายผมเท่าไหร่นะฮะรอบเกมรอบนี้นะ ดูจากทรงแล้ว ดูจากทรงเกมแล้วหรือน่าจะไม่จ่ายอ้วนเลยก็เป็นได้รับไปอีกหนึ่งทีหนึ่งดอกสวยงามตามมาเลยลูกพี่เอ๋ย เฮ้ยไม่ได้การว่ะ ไม่ได้การว่ะรอบนี้ ไม่เอาการเอางานเลยเว้ย นะเหลือทุนอยู่ 12,000 นะไม่รู้ว่าจะดำเนินเกมไปได้ไกลอีกสักเท่าไหร่นะผู้ชม ก็เป็นได้ ก็เป็นได้ มาได้ มาได้ เอาเรื่องหน่อย เอาเรื่องเอาราวหน่อยลูกพี่ ตอนนี้ทุนของเราก็ กำลังทยอยหดทยอยหายไปเรื่อยๆนะฮะ ดูทรงและเกมนี้น่าจะไม่รอดนะ มีโอกาสที่เราจะได้แหกกันอย่างสูง ขออีกทีได้หรือเปล่าขออีกทีได้หรือเปล่า ดันไม่ขึ้นเลยเว้ยรอบนี้ แม่ มันน่านัก มันน่านัก ส่งเกมรอบนี้ โอ้โหหมดตูดเลยกู <laughs> หมกตูกเลย อัวหมกตูกแล้วอะจังหวะนี้โอ้ยนะก็ถือว่าเป็นที่น่าไม่น่าพึงพอใจสักเท่าไหร่นะสำหรับการปั่นในรอบนี้ท่านผู้ชมนะหวังว่ารอบหน้าเราจะได้เจ๋งแจ๋วมากกว่านี้นะท่านผู้ชม รอบนี้เราอ่อยให้มันก่อนแล้วกัน <laughs> ก็ว่าไป ขอขอบคุณอย่างยิ่งที่แวะเวียนเข้ามารับชมรับฟังกันจนจบนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ช่อง01สล็อตภาคซอง01สล็อตภาคใหม่ด้วยนะครับนะ โอเคครับผู้ชมกดไลค์กด sub ให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้า